ไปเร็ว
ป้าจะเป็นลม
ผมจะบอกว่าชีวิตนี้ผมไม่ค่อยได้เต้นนะครับ
อะไรฮะ นี่ไม่รู้จะเป็นเหรอ
ไม่ค่อยได้เต้น
โอ้โห
ยังเต้นได้ดีขนาดนี้
ดีใจนะที่มาเต้นให้เราได้ดูกันเนาะ
นะคะ ใช่
อ่ะผมว่าเราไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าครับผม
โอเคเพลงพร้อมแล้วนะคะ
ดีไหมครับ
อ่ะพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมเลยครับเดี๋ยวพี่ไปเตรียมน้ำให้คุณน้องหน่อย
ได้แล้วครับ
มาพอดีเลยนะฮะ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะยกเวทีนี้นะครับให้กับ James Ma นะครับมอบความสุขให้กับทุกคนนะครับและก็เราจะรอผลด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ว่า Guinness World Record จะว่าอย่างไร
ถูกต้องค่ะกันช่วงนี้ขอเสียงอีกดังๆอีกครั้งหนึ่งให้ James Ma
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เพลงนี้
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้
มันคงเป็นความ ร้องเพลงอะไรที่มันร้องยากๆวัยรุ่น
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉัน
ไม่ตายพี่นาเลย
ไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอบอกให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ข้างล่างหมดแรงกันหรือยัง แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมายขอดูมือหน่อยได้ไหมครับ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอบอกให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกมันหมุนไปก่อน ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ มาช่วยกันร้องผมขอให้ทุกคนวันนี้กลับบ้านไปมีความสุขหล่อขึ้นสวยขึ้นแล้วก็ขอให้วันนี้ทุกคนชนะนะครับ ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ จะให้เธอจนกว่า
เธอจะรัก
บอกรัก
เธอจนกว่าเธอนั้นจะ
เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอบอกให้ฉัน หยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินและหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน โอ้ มันคงเป็นความรัก ขอบคุณครับขอบคุณครับผม วันนี้ผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมขอสวัสดีทุกคนเป็นทางการนะครับผม James Ma สวัสดีครับ ดีใจมากครับแล้วก็ถามนิดนึงครับว่า วันนี้นี่คือพอมีใครได้คือผมเห็นว่าวันนั้นออกมาดูรายการเรื่องเล่าเช้านี้ใช่ไหมครับ มีคนเขาส่งคลิปเข้าไปแบบประกวดครับมีใครตรงนี้ส่งคลิปเข้าไปบ้างขอดูมือได้ไหมครับ ไม่ต้องเกรงใจครับไม่ต้องเกรงใจแสดงว่าวันนี้คนที่ส่งคลิปไม่มาครับผมเพราะว่าเขาเต้นสู้พวกคุณไม่ได้ครับนี่
หยอดหยอด
ไม่น่าล่ะเขาถึงคัดมาว่าพวกคุณทุกคนเก่งมากเลยครับผมเต้นบนเวทีนะครับผมยังแบบ โอ้ wave เป็น wave ครับ wave เป็น wave สั่นเป็นสั่นครับ แล้วมีคุณครูข้างหลังก็สุดยอดมากคุณครูแบบขอเสียงตบมือให้คุณครูหน่อยได้ไหมครับ วันนี้ครับผมก็ดีใจมากที่ทุกคนก็มาร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเป็นเพื่อที่จะทำลายสถิติ Guinness Book World Record กันนะครับแล้วก็ผมก็ดีใจมากที่ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมวันนี้ครับ แล้วก็ระหว่างที่เรารอผลนะครับ ดูฝนฟ้าก็น่าจะเป็นใจให้พวกเรานะครับผม วันนี้ช่วงนี้อากาศร้อนๆหนาวๆฝนตกก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ take care ข้างหน้าก็เป็นห่วงกลับบ้านก็อย่าลืมไปเต้นต่อเรื่อยๆนะครับจะได้หุ่นดีๆครับผมข้างหน้าเนี่ยครับ
ไม่รู้
ไหนนะ
รอผลอยู่ อ๋อ
คนนี้สุดยอดมากครับ
โอ้พี่โอ๊ตอยู่หน้าเวทีเลยว่ะ
สุดยอดมากครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ ต้องสวัสดีทางซ้ายแล้วก็ทางขวามือด้วยนะครับผมเข้ามากันได้นะครับเข้ามาลึกๆได้เลยครับแล้วก็ ผมไม่ได้มีแค่เพลงเดียวครับที่จะมามอบให้ฟังครับ เย้เขา
ขอมือขอมือ
คิดอะไรกันแล้ว
ไมโครป่ะไมโครอ่ะ
คือนี่ครับมีอีกเพลงหนึ่งครับที่อยากจะมามอบให้ฟังครับแล้วก็ ไม่มีอะไรมากครับก็แค่อยากจะบอกว่า กินน้ำแป๊บหนึ่งครับ
มาเลยสินะ
คือผมอยากจะร้องเพลงนี้มากครับวันนี้แล้วก็ไม่รู้จะจำกันได้หรือเปล่านะครับ ก็ช่วยกันร้องดังๆแล้วกันนะครับแล้วผมจะมีความสุขมากครับไปฟังกันเลยครับ
รณพีปะคะ น่ะว่าแล้ว วันนี้ครบรอบ1 ปีรณพี
พร้อมกันนะ
อ๋อถ่ายอยู่ใช่ไหม
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กัน ไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ถ้าจะไหนแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา สุดท้ายแล้ว คุณชายรณพีก็อยากจะขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันร้องดังๆได้ไหมครับ ได้ไห โอเคนะ ถ้าช่วยกันร้องขอให้เสียงของเรียนก่อนโอเคเปล่า พร้อมกันนะครับ พร้อมกันครับ One two ต่อให้
นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้
ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไป กาลเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจของเอ่ยที่เธอคนเดียวจนตาย ขอบคุณครับ
มา เพราะจังเลย
เป็นไงบ้างครับผม